ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 141 ค่ะ ในหน้า 141 นี้จะเป็นเรื่องของการลบจำนวน 3 จำนวนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ นักเรียนดูในข้อ 1.1 เขามีประโยคสัญลักษณ์มาให้คือ 14 ลบด้วย 4 จากนั้นจึงลบด้วย 8 นะคะ เราอันดับแรกเราก็จับคู่ก่อนนะ อันนี้เขาจับคู่มาให้แล้วคือ 14 กับ 4 นะคะ นักเรียนดูนะ เราจะไปทีละตัวนะคะ มีอยู่ 14 เอาออกไป 4 เหลือเท่าไหร่ นักเรียนเอา 4 ไว้ในใจนะ นับจากเลขน้อยไปหาเลขมาก ตอนนี้เรายังไม่สนใจเลข 8 นะคะ เลข 8 ตัวนี้เรายังไม่สนใจนะ นักเรียนปล่อยมันไปก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนดูที่ 14 กับ 4 นะ ให้นักเรียนนับเลขน้อยก็คือเลข 4 เนี่ยนะคะ ไปหาเลข 14 ค่ะ นักเรียนกำมือขึ้นมานะคะ เอา 4 ไว้ในใจ จากนั้นนับไปให้ถึง 14 ค่ะ 4 แล้ว 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ทั้งหมดกี่นิ้วคะ 2 มือของเรามีกี่นิ้ว มี 10 นิ้วนะคะ แปลว่าตรงนี้เราตอบ 10 นะคะตอนแรกเรายังไม่สนใจเลข 8 ใช่ไหม เรามีเลข 8 ตรงนี้นะคะ เราลบทีละตัวเนาะ จากคู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ 14 เอาออก 4 เนี่ย เหลือ 10 ทีนี้จาก 10 เนี่ย เราต้องเอาออกไปอีก 8 นักเรียนก็ใช้วิธีเดิมนะคะ คือการนับเลขน้อยไปหาเลขมาก เอา 8 ไว้ในใจกำมือขึ้นมาค่ะ แล้วนับไปหา 10 นะคะ 8 แล้ว 9 10 ได้คำตอบคือ 2 นะคะ นักเรียนก็ใส่ 2 ลงไปเป็นคำตอบ แค่นี้นะคะ ข้อ 1 ต่อมาค่ะ ในข้อ 1.2 มีอยู่ 13 เอาออกไป 10 จากนั้นเอาออกไปอีก 1 นักเรียนดูคู่แรกนะ ตอนแรกตรงนี้เลข 1 เราจะยังไม่สนใจนะคะ เราสนใจแค่ 2 ตัวแรกก่อน ก็คือ 13 กับ 10 ทีนี้นักเรียนเอาเลขน้อยไว้ในใจนับไปหาเลขมาก เอา 10 ไว้ในใจกำมือขึ้นมาแล้วนับไปหา 13 ค่ะ 10 แล้ว 11 12 13 ได้ 3 นะคะ จากนั้นมีอยู่ 3 มาออกไป 1 เหลือเท่าไหร่ เอา 1 ไว้ในใจกำมือขึ้นมา 1 แล้ว 2 3 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 นะคะ นักเรียนก็ตอบไป 2 ต่อมาในข้อ 1.3 ค่ะ มีอยู่ 15 เอาออกไป 7 จากนั้นจึงเอาออกไป 5 นักเรียนดูนะ อันนี้นะคะ นักเรียนสามารถสลับตัวกันได้นะ นักเรียนจะเอา 15 แล้วก็ 7 ก่อนก็ได้ หรือจะ 15 แล้วก็ 5 ก่อนก็ได้ แต่ว่าอันนี้เขาโยงคู่มาให้คือ 15 กับ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นเลข 7 เราจะยังไม่สนใจนะ ทีนี้เอา 5 ไว้ในใจนะคะ แล้วกำมือขึ้นมานับไปถึง 15 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 นะคะ 2 ฝ่ามือของเราคือ 10 นิ้ว แล้วจากนั้นค่ะ มีอยู่ 10 เอาออกไป 7 นักเรียนเอา 7 ไว้ในใจ กำมือขึ้นมา 7 แล้ว 8 9 10 ได้เท่ากับ 3 นะคะ ต่อมาในข้อ 1.4 ค่ะ เป็น 18 ลบด้วย 2 จากนั้นจึงลบด้วย 8 นะคะ แต่อันนี้เขาจับคู่มาให้คือ 18 กับ 8 นะ เรายังไม่สนใจเลข 2 นะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงจับคู่แบบนี้ ให้เรามานับนะ นักเรียนดูนะคะ มีอยู่ 18 เอาออกไป 8 เนี่ย ก็คือเลข 8 ตัวนี้จะหายไปใช่ไหมคะ เมื่อเลข 8 ตัวนี้หายไปมันก็จะกลายเป็น 0 เพราะว่ามีอยู่ 18 เอาออกไป 8 นักเรียนลองนึกถึงเรามีเงิน 18 บาท ซื้อขนมไป 8 บาท นักเรียนก็จะยังเหลือเหรียญ 10 อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการจับคู่แบบนี้มันจะทำให้นักเรียนดูง่ายนะ เขาก็เลยจับคู่ให้แบบนี้นะคะ หรือถ้าใครจะนับก็ได้นะ เอา 8 ไว้ในใจค่ะ จากนั้นนับไปหา 18 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ได้เท่ากับ 10 นะคะ จากนั้นมีอยู่ 10 ค่ะ เอาออกไป 2 นักเรียนก็เอา 2 ไว้ในใจ กำมือขึ้นมา แล้วนับไปหา 10 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ทั้งหมดกี่นิ้วคะ 8 นิ้วนะคะ เสร็จแล้วหน้า 141 นะคะ ต่อมาเปิดมาในหน้า 142 ในหน้า 142 เนี่ย จะง่ายกว่าเดิมตรงที่ว่าเขามีอันนี้มาให้ เขามีวงกลมมาให้นะคะ ก็คือกรอบ 10 ของเรานั่นเองนะ เขามีกรอบ 10 มาให้ ทีนี้เขาก็ให้นักเรียนนะคะ กาทิ้งกรอบ 10 ตรงนี้นะคะ จะมีวงกลมเท่ากับจำนวนตัวตั้งตัวแรกนะ จะมีจำนวนเท่ากับตัวตั้งตัวแรก แล้วนักเรียนดูลบตัวไหนนักเรียนก็กาทิ้งได้เลยนะคะ อย่างอันนี้มีทั้งหมด 19 วงกลม 19 วงกลมอ้าวนักเรียนเราจะจับคู่แบบหน้าเมื่อกี้นะเราจะจับคู่2ตัวแรกนะคะ มีอยู่19เอาออก9นักเรียนก็กาทิ้งไป9นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เมื่อเรากาทิ้งไป9แล้วเหลือเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลือ10นักเรียนก็เอา10มาใส่ จากนั้นเมื่อกี้เลข5เรายังไม่ได้สนใจมันเราเอามันมาไว้ตรงนี้เดี๋ยวตอนนี้เราจะสนใจมันแล้วนะคะเพราะว่ามีอยู่10เอาออกไปอีก5นักเรียนก็กาทิ้งไปอีก5 1 2 3 4 5ทีนี้วงกลมที่เหลือที่ยังไม่ถูกกาก็จะเป็นคำตอบนะคะคือ1 2 3 4 5 5คือคำตอบในข้อนี้นะคะ ต่อมาค่ะในข้อ 2.2 มีอยู่17เอาออกไป10และเอาออกไป7เราก็จะจับคู่2ตัวแรกเหมือนเดิมนะ จากนั้นเราต้องกาทิ้ง10อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เมื่อกาทิ้ง10อันแล้วนะคะเราจะเหลือทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7เหลือ7อันนะคะนักเรียนก็เอา7เนี่ยมาใส่เป็นคำตอบนะจากนั้นเลข7ที่เมื่อกี้เราไม่สนใจเราเอามันมาไว้ตรงนี้นะคะ มีอยู่7เอาออกไป7เหลือเท่าไหร่นักเรียนมีเงิน7บาทซื้อของไป7บาทเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0ใช่ไหมคะข้อนี้เราแทบไม่ต้องมากาเลยนะอีก7อันก็คือกาหมดเลยนั่นแหละ แปลว่าข้อนี้จะไม่เหลือวงกลมสักอันเดียวเลยนะคะ ต่อมาในข้อ 2.3 มีอยู่15เอาออก8เอาออก5นะคะ เราก็จับคู่เหมือนเดิมจับ2อันแรกนะจะได้ง่ายๆนะคะ มีอยู่15เอาออก8 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้นับวงกลมที่เหลือค่ะ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7นะคะเราก็เอาเลข7มาใส่ จากนั้นเลข5ที่ตอนแรกเราไม่สนใจมันนะตัวนี้เราก็เอามันมาใส่เราจะเริ่มสนใจมันทีหลังนะคะ มีอยู่7เอาออกไป5นักเรียนก็กาทิ้งไปอีก5อัน1 2 3 4 5จะเหลือกี่วงกลมคะ2วงนักเรียนก็เอาเลข2มาใส่เป็นคำตอบ ต่อมานะคะในข้อ 2.4 มีอยู่ 18 เอาออก 9 และเอาออกอีก 3 นะคะ เดี๋ยวเราจับคู่นี้ก่อนนะคือ 18 แล้วเอาออก 9 นะคะ นักเรียนก็อันนี้มี 18 วง เราเอาออก 9 วงนะคะ เราก็กาไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทีนี้เราก็มานับวงกลมที่เหลือนะคะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เหลือ 9 วงเราก็เอาเลข 9 มาใส่นะคะ จากนั้นเราเอาเลข 3 ที่เราไม่สนใจมันมาใส่นะคะ แล้วเราก็กาเพิ่มไปอีก 3 วง มีอยู่ 9 ออกอีก 3 นะคะ 1 2 3 ก็จะเหลือวงกลมทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 วงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 6 ค่ะ ต่อมาในข้อ 2.5 ค่ะ มีอยู่ 14 เอาออก 3 และเอาออก 10 เราก็จับคู่เหมือนเดิมนะ มีอยู่ 14 เอาออกไป 3 แล้วก็กาทิ้งไป 3 วง แล้วก็มานับที่เหลือนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เหลือ 11 จากนั้นเราก็เอา 10 ตัวสุดท้ายที่เราไม่สนใจเนี่ยมานะคะ จากนั้นกาทิ้งไปอีก 10 อันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เหลือวงกลมกี่อันคะ เหลือ 1 อัน เสร็จแล้วนะคะ หน้านี้ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ต่อมาค่ะในหน้า 143 เป็นแบบฝึกหัดใหม่นะคะ เป็นเรื่องของการหาค่าของตัวที่ไม่ทราบค่ะ ก็คือหาตัวเลขนะคะของตัวที่มันหายไปนั่นเอง นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ เขามีอยู่ 14 เนี่ยมันบวกด้วยอะไรไม่รู้นะคะ มันหายไปแล้วมันได้เท่ากับ 20 อันนี้ครูเคยสอนไปแล้วก็คือให้เรานับจากเลขน้อยนะคะ ไปหาเลขมาก ก็คือเริ่มนับจากเลข 14 นะ แล้วก็นับต่อไปจนถึง 20 เนี่ย มันจะได้ทั้งหมด 6 ครั้งจริงไหมนะคะ เราเอา 14 ไว้ในใจ จากนั้นกำมือขึ้นมาค่ะ นับไปหา 20 14 แล้ว 15 16 17 18 19 20 ได้ทั้งหมด 6 นิ้วนะคะ ก็คือ 6 ครั้งจริงๆนะ ดังนั้นนะคะ ข้างล่างนะ ประโยคสัญลักษณ์นี้ก็จะได้เท่ากับ 14 บวก 6 เท่ากับ 20 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันนะ ในข้อ 1.1 ค่ะ นักเรียนดู 5 บวกอะไรไม่รู้นะคะ แล้วได้เท่ากับ 13 เขาก็บอกให้เราเนี่ยเริ่มนับจาก 5 นะ ไปหา 13 นะ ว่าได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ เราก็เอา 5 ไว้ในใจ จากนั้นกำมือขึ้นมานับไปหา 13 ค่ะ 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้ทั้งหมด กี่นิ้วคะ 5 กับอีก 3 เป็น 8 นิ้วนะคะ ก็คือ 8 ครั้งนั่นเอง เราก็เอาเลข 8 ตรงนี้มาใส่ นะคะ จากนั้นดังนั้น 5 บวกกับ 8 ก็จะได้เท่ากับ 13 นะคะ เสร็จแล้ว 1 ข้อ ต่อมาค่ะในข้อ 1.2 นะคะ อะไรไม่รู้บวกกับ 9 จะได้เท่ากับ 12 เราก็เริ่มนับจาก 9 นะ ตัวที่น้อยนะคะ ไปหาตัวมากก็คือ 12 นักเรียนเอา 9 ไว้ในใจ จากนั้นกำมือขึ้นมาค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบก็คือ 3 เนี่ยเมื่อบวกกับ 9 แล้วจะได้เท่ากับ 12 นะคะ ต่อมาค่ะในข้อ 1.3 มีอยู่ 12 นะ บวกด้วยเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เราได้เท่ากับ 17 นักเรียนก็ต้องนับจากเลขน้อยไปหาเลขมากก็คือ 12 นะคะ แล้วก็นับไปหา 17 นักเรียนเอา 12 ไว้ในใจ จากนั้นกำมือขึ้นมาค่ะ 12 แล้ว 13 14 15 16 17 ได้ทั้งหมด 5 นิ้วนะคะ ก็คือเราต้องนับไปอีก 5 ครั้งนะ ก็เหมือนการโค้งๆอะค่ะ ที่ต้องโค้งไปอีก 5 ครั้งนะคะ ดังนั้นค่ะ 12 เมื่อบวกกับ 5 แล้วจะได้เท่ากับ 17 ต่อมานะคะเป็นหน้า 144 นะ เมื่อกี้ครูเพิ่งพูดถึงเรื่องโค้งๆไปใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในหน้านี้เราจะได้ทำแล้วนะ ไอ้แบบโค้งๆของเราก็คือการขีดเส้นลงไปบนเส้นจำนวนนะคะ นักเรียนดู ในข้อ 2.1 เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่ 16 เนี่ย แล้วออกไปเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เหลือ 7 นักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะ เราก็จะโยงหา ตัวแรกก่อนเลย โยงไปหาเลข 16 นะคะ ที่เป็นตัวตั้งแบบนี้ เมื่อโยงมาถึงเลข 16 แล้วเราต้องโค้งมาหาเลข 7 ใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะ จากเลข 7 ไปหาเลข 16 เนี่ย มันได้ทั้งหมดกี่โค้งนะคะ เราจะเริ่มทำพร้อมกันนะ เราจะเอาจากตัวน้อยนะคะ ไปหาตัวมากนะ ว่ามันได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 แปลว่าเราจะได้ทั้งหมด 9 โค้งนะคะ เราก็จะใส่ตรงนี้ว่า 9 เพราะฉะนั้นมีอยู่ 16 นะคะ เอาออกไป 9 จะเหลือเท่ากับ 7 นะคะ คิดไม่ยากเลยใช่ไหมง่ายด้วย ทีนี้เรามาดูในข้อต่อมานะคะ คือข้อ 2.2 ค่ะ มีอยู่ 13 มาออกไปเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เหลือ 8 อันดับแรกเราก็โยงไปหาเลข 13 นะ ที่เป็นตัวตั้ง จากนั้นค่ะ วงกลมเลข8ไว้ พอเลข8คือคำตอบใช่ไหม และเราก็นับจากเลข8ไปหาเลข13นะ นับจากเลขน้อยไปหาเลขมากว่าได้ทั้งหมดกี่โค้งนะคะ 1 2 3 4 5 ได้ทั้งหมด5โค้ง นักเรียนก็เอาเลข5มาใส่นะคะ ต่อมาค่ะในข้อ 2.3 มีอยู่ 20 เอาออกไปเท่าไหร่ไม่รู้เหลือ 16 อันดับแรกเราก็โยงนะ ไปหา 20 เลย นักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัดในการโยงได้นะคะ จากนั้นเรามาวงกลมเลข 16 ไว้นะคะ เพราะ 16 คือคำตอบใช่ไหม เราต้องโยงจาก 16 นะคะ ไปหาเลข 20 นะ แล้วก็นับว่ามันได้ทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ 1 2 3 4 ได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะ ดังนั้นนะคะ มีอยู่ 20 เอาออกไป 4 จึงเหลือเท่ากับ 16 ค่ะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายของหน้านี้นะ นักเรียนดูในข้อ 2.4 ค่ะ มีอยู่ 15 เอาออกไปเท่าไหร่ไม่รู้เหลืออยู่ 4 นะคะ เราก็โยงไปหาเลข 15 ก่อน จากนั้นเราวงกลมเลข 4 ค่ะ แล้วก็นับนะคะว่า 4 ไปถึง 15 เนี่ยมันได้ทั้งหมดกี่โค้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ทั้งหมด 11 โค้งนะคะ เพราะฉะนั้นมีอยู่ 15 เอาออกไป 11 จึงเหลือเท่ากับ 4 ค่ะ ในหน้าต่อมาค่ะ เป็นหน้าสุดท้ายของวันนี้นะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ แสดงวิธีหาคำตอบนะ หาตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ย นักเรียนดูในตัวอย่างค่ะ อะไรไม่รู้นะคะ บวกกับ 9 แล้วจะได้เท่ากับ 15 เขาบอกว่าหาคำตอบนะคะ โดยการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ก็คือมีอยู่ 15 คือตัวที่มากที่สุดใช่ไหม เอามาลบด้วยตัวที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ดูว่ามีอยู่ 15 เนี่ย เมื่อเอาออกไป 9 เนี่ย มันก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ในอันนี้เขาตอบมาแล้วว่าเหลือเท่ากับ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ นักเรียนก็ดูบรรทัดแรกเขาเขียนว่าอะไร แล้วก็เอาบรรทัดนั้นมาใส่นะคะ ในล่างสุดก็บอกว่าดังนั้น 6 เนี่ยคือตัวที่หายไป เราก็ใส่ 6 บวกกับ 9 แล้วจะได้เท่ากับ 15 นะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาทำกันเองนะคะ ในข้อ 3.1 ค่ะ อะไรไม่รู้นะคะ เมื่อบวกกับ 6 แล้วจะได้เท่ากับ 20 หาคำตอบนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำแบบด้านบนนี้นะ ก็คือเอาเลขมากตั้ง เลขมากในข้อนี้ก็คือเลข 20 จากนั้นเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็ตามด้วยเลขน้อยก็คือเลข 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะหาคำตอบนะคะ ต่อมาค่ะ มีอยู่20เอาออกไป6เหลือเท่าไหร่คะ เราก็เอา6ไว้ในใจใช่ไหม จากนั้นก็นับไปหา20ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูจะมาสอนวิธีอย่างง่ายนะเพราะว่าอันนี้มันนับเกิน10ใช่ไหมเราจะมานับนิ้วไม่ได้นะคะมีอยู่6นับไปหา20ครูจะให้นักเรียนนะคะใช้การวงกลมนะ ก็คือ6ใช่ไหมนักเรียนเอา6ไว้แล้วนะคะต่อ แล้วเราจะนับไปถึง20นะ มี6แล้วใช่ไหมคะต่อมาก็คือวงกลมนี้นะคะอันนี้ก็คือ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะเราก็จะได้อย่างนี้พอดีเนาะ นักเรียนก็ดูนะคะว่ามันได้ทั้งหมดกี่วงเราก็มานับกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เราก็เอา14มาใส่นะคะ เห็นไหมถ้าเรานับไปเนี่ยมันเกินนิ้วมือเราเราก็จะนับไม่ได้นะคะบรรทัดสุดท้ายค่ะเราก็เขียนดังนั้นดออะงอดัง นออะนอนันไม้โท นั้น ดังนั้นนะคะ14คือเลขที่เราหาได้เนี่ย เอามาใส่นะเพราะว่าอันนี้กรอบสี่เหลี่ยมมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะในกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ยตอบ14นะ เราก็จะได้ว่า14เนี่ยเมื่อบวกกับ6แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ20นะคะ ในข้อต่อมาค่ะข้อ 3.2 นะคะอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อลบออกไป5จะได้เท่ากับ14นะคะทีนี้นักเรียนก็มาดูบรรทัดแรก นะอะไรไม่รู้ที่ลบด้วย5ถ้าตรงนี้เป็นลบนะคะวิธีที่เราจะมาหาข้างล่างก็จะต้องเป็นบวกนะให้นักเรียนเอาตัวมากเหมือนเดิมเนาะเอาตัวมากไว้ข้างหน้านะคะหรือจะเอาตัวน้อยไว้ข้างหน้าก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการบวกนะคะบวกเนี่ยมันสลับที่กันได้นะ แต่ถ้าเป็นลบเนี่ยต้องเอาตัวมากไว้ข้างหน้านะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาว่า14บวก5เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราก็จะมาคิดหาคำตอบกันนะคะว่า14เนี่ยเมื่อบวกกับ5เนี่ยมันได้เท่าไหร่นักเรียนเอาเลขมากไว้ในใจนะคะ14จากนั้นชูมือขึ้นมาค่ะ5นิ้ว14แล้วนับต่อไปอีกนะคะก็จะได้เป็น15 16 17 18 19เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ19นะคะ ดังนั้น ดออะงอดัง นออะนอนั้นไม้โทนั้น ดังนั้น 19 ลบ 5 จะได้เท่ากับ 14สำหรับวันนี้นะก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำงานแล้วให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปส่งให้ครูด้วยนะคะ ครูจะได้ตรวจให้คะแนนค่ะ